สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวรรณคดีเรื่องสังข์ทองตอนกำเนิดพระสังนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนวรรณคดีเรื่องสังข์ทองตอนกำเนิดพระสังนะคะ เรามารู้จักวรรณคดีก่อนดีกว่าว่าความหมายของวรรณคดีนั้นคืออะไรนะคะ ค่ะ วรรณคดีคือหนังสือที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งดี มีคุณค่าทางด้านศิลปะการแต่ง มีความงดงามด้านภาษา ทั้งเสียงเสนาะ จังหวะลีลาและความหมาย เรื่องราวในวรรณคดี เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ ที่ช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจตนเองและผู้อื่นมากขึ้น ค่ะ วรรณคดีเป็นหนังสือที่แต่งขึ้นในอดีต แต่งเป็นร้อยแก้วหรือร้อยกองก็ได้ นิยมเขียนเป็นร้อยกองมากกว่า เรื่องที่นำมาเล่ามักเป็นเรื่องราวในอดีต ใช้ภาษาต่างจากปัจจุบัน ถ้านักเรียนต้องการอ่านวรรณคดีให้เข้าใจซาบซึ้ง ควรสนใจค้นคว้าเรียนรู้คำศัพท์ด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาเริ่มเรียนวรรณคดีกันเลยนะคะ บทละครเรื่องสังข์ทองตอนกำเนิดพระสังเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่2นั่นเองนะคะ เนื้อเรื่องย่อ ท้าวยศวิมลมีมเหสีชื่อจันเทวี และพระสนมชื่อนางจันทรา นางจันเทวีประสูติพระโอรสเป็นหอยสัง นางจันทาติดสินบนโหรหลวง ให้ทำนายพระโอรสหอยสังว่าเป็นกาลกินีต่อบ้านเมือง ท้าวยศวิมลจึงต้องขับไล่นางจันเทวีออกจากเมือง นางจันเทวีอุ้มลูกน้อยหอยสังไปอาศัยอยู่กับตายายที่กระท่อมชายป่า จนเวลาผ่านไป 5-6 ปี นางจึงทราบว่าลูกของนางเป็นเด็กชายน่ารัก นางจึงแกล้งออกจากบ้าน เมื่อพระสังออกมาจากหอยสัง นางจึงทุบหอยสังจนแตก นางจันเทวีและพระสังจึงได้พบหน้ากัน จากที่เราได้อ่านเนื้อเรื่องย่อกันแล้วนะคะนักเรียน ต่อไปเรามาอ่านบทอาขยานหลักในเรื่องสังข์ทองตอนกำเนิดพระสังพร้อมๆกันเลยนะคะ เมื่อนั้น พระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดทวินทุกเวลา จะใครออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านเกล้าเป็นหนักหนา
เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำแล้วรำไร ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิด พิสมัย พระคุณล้ำรบ พบไตร จะออกให้เห็นตัวก็กลัวการ ไก่ป่าพาฝูงมากินข้าว ของพระแม่เจ้าอยู่เช้าชัน คุยเขี่ยเรียรายทั้งดินดาน พระมารดามาเห็นจะร่ำไร เยี่ยมลอดสอดดูทั้งซ้ายขวา จะเห็นใครไปมาก็หาไม่ ออกจากสังพลันทันใด ช่วยจับไม้ได้ ไล่ตี กอบเก็บข้าวหกที่ตกดิน พันพินลอบลับขยับหนี้ เลี้ยวดูผู้คนชนนี จะหนีเข้าสังกำบังตน หุงข้าวหาปลาไว้ท่าแม่ ดูแลจัดแจงทุกแห่งหน ช่วยขับไก่ป่าประสาจน สารวนเล่นพางไม่ห่างดู
จากที่เราได้อ่านเนื้อเรื่องย่อและอ่านบทอาขยานหลักกันไปบ้างแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาวิเคราะห์วรรณคดีเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังกันนะคะ วรรณคดีเรื่องนี้มีความโดดเด่นน่าสนใจหลายประการดังนี้นะคะ ก็คือข้อที่ 1 การใช้คำทำให้เห็นภาพและความเคลื่อนไหวได้อย่างชัดเจนนะคะ ครูได้ยกตัวอย่างให้นักเรียน 2 บทนะคะ บทแรกก็คือไก่ป่าพาฝูงมากินข้าวของพระแม่เจ้าอยู่เฉาฉาน คุ้ยเขี่ยเรี่ยรายทั้งดินดาน พระมารดามาเห็นจะร่ำไร ค่ะ ต่อไปบทที่2นะคะ หุงข้าวหาปลาไว้ท่าแม่ ดูแลจัดแจงทุกแห่งหน ช่วยขับไก่ป่าประสาจน สารวนเล่นพรางไม่ห่างดู ค่ะ ทั้งสองบทที่ครูยกตัวอย่างมาจะเห็นได้ว่าพอเราได้อ่านแล้วจะทำให้เราเกิดจินตนาการตาม และเห็นภาพได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ความโดดเด่นน่าสนใจประการที่ 2 ก็คือ การใช้คำก่อให้เกิดความรู้สึกสะเทือนใจ เช่น การแสดงความรักของแม่ที่มีต่อลูก ไม่ว่าลูกจะเป็นอย่างไร แม่ก็รักลูกเสมอนะคะ ดังตัวอย่างที่ครูยกมาให้นักเรียนฟังก็คือ ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิดพิษสมัย พระคุณล้ำลบพบไตร จะออกให้เห็นตัวก็กลัวการ ค่ะ ดังตัวอย่างเมื่อเราอ่านแล้วทำให้เรารับรู้ได้ถึงความรู้สึกของแม่ที่มีต่อลูกใช่ไหมคะ เรามาทบทวนบทเรียน วรรณคดีเรื่องสังข์ทองตอนกำเนิดพระสังข์กันนะคะ ครูมีการบ้านให้นักเรียนก็คือ แบบฝึกหัดเรื่องการเขียนแผนภาพโครงเรื่องและการสรุปข้อคิดนะคะคำชี้แจงก็คือ การเขียนแผนภาพโครงเรื่องและสรุปข้อคิดนะคะ ให้เรียนทำลงในสมุด ข้อที่ 1 ก็คือ เรื่องที่เราเรียนชื่อเรื่องอะไร ข้อที่ 2 ก็คือตัวละครในเรื่องนี้มีใครบ้าง ข้อที่ 3 ก็คือสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์ในเนื้อเรื่องเนี่ยมีที่ไหนบ้าง และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างก็ให้นักเรียนเล่ามานะคะ ข้อที่ 5 ก็คือนักเรียนอ่านวรรณคดีเรื่องนี้แล้วได้ข้อคิดอย่างไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนทำลงสมุดนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ